อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
สวัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายนะครับ บ่าย 4:30 นะ ถนนพระราม 2จะออกกาญจนาภิเษกนะครับ
อีก 90 เมตร เลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
จะออกกาญจนาภิเษกไปบางแคนะครับ ไปตามป้ายนะครับ ป้ายบางแค
เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีก 60 เมตร เลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
ก็คือเลนกลางนะครับ นี่ซ้ายสุดก็จะไปขึ้นทางด่วน
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 700 เมตร จากนั้นใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษก
ไปกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ รับงานจากบางขุนเทียนชายทะเลนะ จะไปส่งที่ บางแคนะครับ บางแวกบาง แถวบางแวกบางไผ่นั่นแหละ ช่วงนี้ก็ฝุ่นเยอะนะครับ อากาศก็จะสลัวสลัวนะ น่าจะเป็น PM นะครับนี่
อีก 200 เมตร ใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษก
ท้องฟ้าไม่สดใสเลยนะครับนี่
อีก 100 เมตร ใช้ทางร่วมฝั่งขวา
นี่ครับสะพานสูงๆนี่นะครับ เป็นสะพานที่ โค้งไปนะครับ ไปเข้าทางด่วน สะพานตัวเดิมนี่
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนกาญจนาภิเษกอีก
รถวิ่งอยู่เนี่ย
6 กิโลเมตร
เป็นคลิปนะครับขับแก๊ปนะครับ วันนี้ก็ขับแก๊ปนะ นี่รถกระบะคันนี้ก็ขับลาล่ามูฟนะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะ โตโยต้า รีโวนะครับ แต่ของเขามันเป็น smart cab นะ ของผมมันเป็น4ประตูนะ เดี๋ยวนี้มีแต่รถใหม่ๆนะครับ มาขับแก๊ปขับลาล่ามูฟนะ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
เพราะว่าเขาให้รถเนี่ยอายุไม่เกิน9ปีนะครับ ที่สามารถสมัครขับแก๊ปได้นะ ถ้ารถเก่าเกินไปเนี่ยสมัครไม่ได้นะครับ เกิน9ปี 10 ปีไปแล้วนี่ สมัครไม่ได้นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นลาล่ามูฟเป็นแก๊ป คาร์แก๊ปไดเวอร์นะครับ หรือว่าแอปอื่นๆนะ อันนี้เป็นถนนกาญจนาภิเษกนะครับ มุ่งหน้าไปทางบางแค ปิ่นเกล้าบางบัวทองนะครับ ถนนที่เขาทำการก่อสร้างเมื่อปีที่แล้วนะครับ เทคอนกรีต ใหม่นะครับ ทางต่างระดับด้านในนะครับ ที่วิ่งอยู่นี้นะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ทำจากบางขุนเทียนไปถึง บางแคนะครับ ต่างระดับเพชรเกษมแถวเดอะมอลล์บางแคนะ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ก็เป็นกาญจนาภิเษก วงแหวนฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งที่ยังไม่เป็นทางด่วนนะ ก็ยังเป็นทางปกติวิ่งฟรีกันอยู่นะ ภาพก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ วันนี้2 วัน 3 วันวันนี้นะครับ ท้องฟ้าไม่แจ่มใสเท่าไหร่นะ ไปตรงไปนะครับ ไปนู่นเลย ไปยูเทิร์นแล้วก็มาเข้าบางแวกนะครับ เที่ยวนี้ก็วิ่งสบายๆนะครับ1ถุงนะครับ1กระสอบน่าจะเป็นของที่มาจาก เพิ่งลงจากตู้คอนเทนเนอร์นะน่าจะมาจากต่างประเทศนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ไม่มีค่าผ่านทางนะครับไม่เสียค่าทางด่วนนะเที่ยวนี้300กว่าบาทนะครับ325 บาท ช่วงนี้นี่งานนี่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมวิ่งอยู่รอบนอกนะ งานมัน เพิ่งจะได้งานที่3นะครับ บ่าย 4 โมงครึ่งแล้วนะออกจากบ้าน10 โมงนะครับ10 โมงกว่า จบเที่ยวนี้ก็จะได้ 1,100นะ ได้งานแรก จากจรัญไป คลองหลวงปทุมธานีนะครับคลอง2แล้วได้งานที่2จาก วิภาวดีรังสิต ไปปทุมธานี แถว ตัวเมืองเลยนะครับตัวเมืองปทุมธานีเลย ถือว่าแต่ละงานนี่วิ่งไกลนะ งานแรกก็400กว่าบาทงานที่2ก็300กว่า งานนี้ก็งานที่3นะครับก็300กว่าบาทเหมือนกัน ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับงานมันไม่พาไป แถวสุขุมวิทนี่ไม่ได้ไป
ตรงไปเรื่อยๆอีก 700 เมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษก
หลายวันแล้วนะครับ นี่ครับคันนี้ก็โตโยต้านะครับนี่
อีก 300 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษก
รีโวนะครับรุ่นใหม่เหมือนกัน วิ่งลาล่ามูฟมีงานเยอะนะ เดี๋ยวนี้คนขับลาล่ามูฟเยอะ
อีก 100 เมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
คือลาล่ามูฟนี่ถ้าเรื่องขนส่งนี่ขนย้ายนี่
ตรงไปเรื่อยๆอีก 1 กิโลเมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษก
ใครๆเขาก็เรียกนะครับ แต่ว่าแก๊ปเขาก็มีเรียกเหมือนกัน ส่วนมากคนเมืองคนที่ ของไม่ใหญ่นะชิ้นไม่ใหญ่เท่าไหร่เขาจะเรียกแก๊ป นี่ครับสิ้นสุดแล้วนะครับการก่อสร้างของเขา เทคอนกรีตตอนนี้ก็มาถึงต่างระดับเพชรเกษม ด้านขวาก็เดอะมอลล์บางแคนะครับ จากบางแคก็ตรงไปอีกก็จะไปทางปิ่นเกล้า แล้วก็บางใหญ่บางบัวทองนะครับไปเรื่อยๆไปจนถึง ลาดหลุมแก้ว
อีก 300 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษก
บางปะอินนะ
อีก 100 เมตร เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
เดี๋ยว ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็คงจะได้วิ่งเข้าไปทาง ด้านในนะครับเพราะว่าทางฝั่งด้านในเนี่ย งานจะเยอะหน่อยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
ตรงไปเรื่อยๆบนถนนกาญจนาภิเษกอีก 2 กิโลเมตร
ถ้าวิ่งรอบนอกเราก็ หาที่จอดนะครับเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับรอให้งานมันเด้งเข้ามา บางทีก็งานไม่เด้งแล้วก็ย้ายที่นะครับขยับไปที่อื่น ค่อยๆขยับไป เดี๋ยวถ้ามีงานเนี่ย ส่วนมากจะเป็น ปลายทางนะครับเป็นคนเรียกเอง เขาเป็นคนเรียกแก๊ปนะสมมุติว่าของเขาที่เขาสั่งมันมาถึง เขาก็จะเป็นคนกดเรียกแก๊ปเอง นี่ครับคันนี้ก็โตโยต้านะครับ Smart Cab ขับ Lalamove นะครับ หลังคาทึบนะ <coughs> ก็ดูรถดูถนนนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ถนนกาญจนาภิเษก เดี๋ยวก็จะออกทางขนานนะครับไปขึ้นสะพานยูเทิร์น ข้างหน้านะ ไปเข้าซอยบางแวกนะครับบางแวกทางฝั่งขวา
ตรงไปเรื่อยๆอีก 700 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ
ช่วงนี้อากาศก็เย็นๆลงนะครับ ผิวแห้งริมฝีปากแตกนะ
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีก
ทางนี่ขับนี่เรียบเลยนะครับ
100 เมตร เลี้ยวซ้ายออกจากทางต่างระดับ ตรงไปเรื่อยๆอีก 400 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
แถวนี้นี่มีเต็นท์รถมือสองนะครับ เยอะเลยนะ แถวบางแวกนะครับ
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ก็จะขึ้นสะพานยูเทิร์นนะครับ
อีก 90 เมตร เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีก4 นาที
ตรงไปเรื่อยๆอีก 600 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางบริการด้านในของถนนกาญจนาภิเษก
ที่เห็น กระดานสีเขียวนี่ก็เป็น ทางต่างระดับนะครับของถนน พรานนกพุทธมณฑลสาย 4 นะครับ ก็ยูเทิร์นกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อีก 100เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางบริการด้านในของถนนกาญจนาภิเษก
โอ้ด้านซ้ายนี่มันเป็นอู่รถนะครับ
อีก 80 เมตร เลี้ยวขวา
อู่รถทัวร์หรือว่าสุสานรถทัวร์นะ จอดเต็มเลยข้างใน
ตรงไปเรื่อยๆอีก 600 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางแวก ใช้เลนซ้ายแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางแวก
นี่ 200 เมตรก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางแวกนะครับ
อีก 90 เมตร เลี้ยวซ้าย
สน.บางเสาธง ไปทางนี้นะครับนี่คือถนนบางแวกนะครับ ก็ไปอีกประมาณ
ตรงไปเรื่อยๆ อีก 600 เมตร จากนั้นใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว
700 เมตรก็จะถึงแล้ว <coughs> นี่คือถนนบางแวกนะครับถนนเส้นนี้ก็ไปโน่นทะลุออกพุทธมณฑลสายหนึ่ง ราชพฤกษ์นะครับแล้วก็จรัญนะครับ จุดหมายไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีก400 เมตร โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้นะครับ สำหรับการขับแก๊ปนะครับวันนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
อีก 100 เมตร ใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว ถึงจุดหมายแล้ว
อยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ ผลิตภัณฑ์อะไรนะ <coughs> อ๋อนี่ไง เห็นละ อยู่ด้านขวา